เทียนด้านขวา ธูปดอกที่หนึ่งด้านซ้าย ดอกกลาง ดอกท้าย เท้า
พร้อมแล้วตอนนี้เริ่มพิธีได้ ตั้งนะโมสามจบอีกครั้งหนึ่ง
นะโมตัสสะ
สะภะคะวะโต อะระ
ภิกษุนั้น สมควร ซึ่งกฐินถารกิจ
เอาพระไตรมาด้วย นั่งแถวหน้าพร้อมไม่พกเงินด้วย เอามาประเคนได้เลย
ธงมัจฉาธงปากกานะครับหรือว่าธงจระนะครับท่านกัลยาณ
พันห้าเป็นสามพันอาเชิญพอดีหลวงพ่อเจ้าวาดอยู่พอดีเลย เออซองเอาซองมาเกี่ยที่กรรมการก็ได้ ไปนั่งรอครับเหลือชั่วโมงเดี๋ยวจะ
อาหารที่บริเวณโรงทานข้างล่างก็ดีนะครับเออหรืออยู่ตามโลก
อ่า พายันท้าวเวสเราเหลือสองผืนสุดท้ายตามบทนี้แล้วติดต่อที่กองอเมริกาพระไตรพากฐินในวันนี้
สวนแห่งนี้ก็ขอเชิญทุกท่านได้เป็นสะพานบุญ
ถือพระป่าหางก็ถึงจะเสียบต่อแบงต่อไป คนละร้อยครึ่งร้อยทำ
มหาพลังปุญญานิป
<laughs>